พระเอกผู้มีสไตล์เป็นของตัวเองครับเขาเป็นพระเอกลิเกซุปเปอร์ฮีโร่คนแรกของเมืองไทยไอ้หนุ่มยอดกตัญญูครับน้องชายคนรอง ขอเสียงปรบมือแน็คกี้
มาแล้วจ้า แม่จ๋า
ใครแม่จ๋า
แน็กกี้มาเลยจ้า
นี่คือแน็คกี้คอมเมเดี้ครับ เป็นลูกชายคนรองครับเป็นพระเอกลิเกซุปเปอร์ฮีโร่คนแรกของเมืองไทย เป็นพระเอกผู้มีสไตล์เป็นของตัวเอง
พระเอกลิเก เหลี่ยมเลเลไร ผู้มีสไตล์
คล้ายฮาเฮ ทุกทีเขามีเสน่ห์ ก็เป็นลิเก ที่เท่กว่าใคร
ว้าว
เกลียดเสียงเว้าจังวะ
แน็กกี้ออกเลยจ้า
แม่คนเสื้อดำละงามขำหน้าดู
ลูกไม่ออกมาได้ไง ลูกออกมาหรือยัง เออต่อ
น้องนายคอมเมเดี้ครับ
มา ต้องลูกออกมา
ใครเขียนไฟให้แล้วนั่น
ลำด้วยลำด้วย ลำ เดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องเดี๋ยวพ่อร้องแล้วก็ลำไป แม่คนเสื้อดำละงามขำหน้าดูแม่เสื้อชมพู ก็ดูแข็งแรงแม่สวยจนล้น แม่คนเสื้อแดงแน็กกี้ยิ้มแฉ่ง แม่แม่ ที่มา ยิ้มด้วยยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
แป้งฝุ่นครับ
น้องนายก็มาจ้า
ไม่ต้องพูด ติดไมค์ไปเนี่ย
ติดเลย
ลำลำลำ จะได้รางวัล
ลามไปดีมาก
ไม่มีแบงค์ร้อยมาห้อยรางวัล ไม่มีแบงค์พัน ก็ไม่เป็นไร ขอเพียงแม่แม่ มาอยู่ใกล้ๆขอเพียงแรงใจเป็นเสียงปรบมือ
ปรบมือ ปรบมือด้วย
<laughs>
นี่ใช่เวลาที่กูต้องมานั่งยืนหรือยืนดูมันเนี่ย
ลูกกูลูกกูลูกกู
กูรู้แล้วไง
ลูกกู อ่ะ วันนี้ได้รางวัลยัง
อยาก
อยากได้รางวัลไหม
อยาก
อยาก
เอาเท่าไหร่
500
เอาเยอะซะด้วย
อายุ
อายุ
ถ้าอยากได้รางวัลร้องลิเกก่อนร้องได้ไหม
อ่ะ
ปีพาทราชดำเนินมาหน่อย
รับ
ด้วยรับด้วย
เออ นี่มันทานไม่หมดหรือมันยังไม่ได้ร้อง
มันฐานไหนหมดฐานไอ้เนี่ยหมด
อ่ะร้อง
รับสิระนาดรับสิ
ยังร้องไม่จบ
ร้องไม่จบเลยรีบรับไปไหนล่ะ
ไอ้แม่อยู่ระนาดรับ
รับ
มาแล้ว
โอ้โห
รางวัลมาแล้วไป
ตาแม่งไวว่ะ
ร้องไม่ทันจบไปรับรางวัลแล้ว เดี๋ยวกูปล่อยให้เดินไปเลยเดี๋ยวกูปล่อยให้เดินไปเลยลูกลิเก
ไป
ไป
รับ
รับไปด้วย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 
ไปรับรางวัลด้วย
รับไปด้วย รับไป
ไป ซอยไปด้วยซอยไปซอยไปซอยไปหมุน
หมุนหมุน ไปเอาทางก่อนเอาทางก่อน
ดีมาก
ไหนไอ้ก็นี่โอ้โหอยู่ไม่ยกเลยเหรอวะเนี่ย
กูจูบหน้าผากคนดูเลยนี่
เป็นเรื่องละ
มึงรู้ไหมสันตั้งแต่มึงมายอดกูตกไปเยอะเลย
มึงจะไปอะไรกับเด็กไหนที่บ้า
มึงเคยได้ถึงคืนละ300เหรอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครอบครัวนะครับ ไอ้หนูมานี่ นี่รับรางวัลขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ชื่นใจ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  ชื่นใจยังไงชื่นใจ
มาอีกหมูยัดเยียดเลย กูระเบื่อคนขายจังเลยเลย
ไป พอยัง
เล็กกี้รับรางวัลครับ
นั่นนั่นนั่นไปหานั่นไปหา เอเย่นใหญ่แมงกะท่อม
เอามานี่ลูกเอามานี่เอาที่ถือมานี่ก่อน
มา
ไป นี่
เลย
มึงไม่เอาพวงใหญ่ ดูครับ
ลูกครับ
นู่นแม่เขาติดให้ทำไงติดให้ทำไงนี่เขาติดให้ทำไง
ทำไง ไม่ต้องมองพ่อ
ติดไง
แม่งเอ้ยกลับยุทธยาซะมั่งกูวันเนี้ย
รีบกลับไปไหนอยู่แค่ปทุมนี่เอง
ไปรับลูกกูมาเล่นมั่งเนี่ย
ลูกมึงอยู่ไหน
เฮ้ยลูกเขาเก่ง ออกมา2 เดือนแรกพูดได้แล้ว
พูดว่า
อ๋อ
พูดพ่อแม่
ไอ้เหี้ยแม่งเลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลย นี่12 ขวบแล้ว
พูดได้แล้ว เอ๊ะน้องแทนลูกพ่อมานี่นี่มานี่เดี๋ยวรอตรงนี้ ไป
ตามไปด้วยตามไปด้วย
ตามไปด้วย
ตามไปตามไป
ตาม เดี๋ยวเพิ่งโมโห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  เดี๋ยวตังเดี๋ยวตัง ตามไปตามไป
หมุนด้วย
โมโหโมโหโมโห เดี๋ยวตัง โมโหโมโห
เดี๋ยวเด็ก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 ไม่โมโหกูเริ่มโมโห
ไม่กูสอนไงลูกกูเอาไปเดี๋ยวตังก่อนลูก
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
เนี่ยเดี๋ยวโตมาก็เดี๋ยวไปอยู่กับลุงโสสัก3 วันจะได้กินใบกระท่อมเป็น
มันไปเอามาจากไหนเนี่ย มันไปมาจากไหนวะ
มันดูพวกเรา
ลำก่อนลำก่อนลำก่อนลำ ลำโมโหโมโหโมโห
เดินหนีเดินหนีเลย เป็นพระเอกขวัญอ่อน อะไรเสียงดังไม่ได้ ขอบคุณนะครับครอบครัวเอ็นอาร์
เดี๋ยวแจกไวๆก่อนเดี๋ยวให้ลูกกูแจกไวๆก่อน
นี่เอา เงินมาให้ด้วยแล้วพร้อมกับหมู
หมูฝอย
เหลือ
หมูฝอย
หมูฝอย
เหลือที่ไหนล่ะ
ครับผม
ถ้าเกิดเหลือจะมาขายได้ไง
ใช่
นี่เพิ่งรับมาเลยรับมาเมื่อตอนประมาณ6 โมงเย็นแล้วก็มาถึงงานนี่
เอาหมูมาเลยนะ
พ่อ
สดๆเลยเหรอ
ถูกต้อง
จริงไหมเนี่ย
เด้งถามพ่อเลย
นี่เคี้ยวจะขาดเนี่ยขนาดมือกดยังไม่ลงเลย
มึงนี่ชอบเอามาลูกพ่อ
ไปยุทธออกไหม ไม่ออก
มึงให้หลานรู้เรื่องการเมืองได้ไงไม่รู้อ่ะ
แล้วมันบอกไม่ออก
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเลือกถามหน้าเยอะแยะไป
ลูกพ่อ ไป เรียกใครแม่ไหนแม่
ไหนแม่ไหนอะ ไหนแล้วแม่อะ
เรียกมั่วตัวมึงก็เรียกแม่โอ้
ใคร อะไรนะ แบงค์ เอาอะไรลูกเอาอะไร เอาแบงค์
อ๋อแบงค์เหรอนี่มึงยังไม่พออีกเหรอเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพ่อจะแจกไวๆเป็นสปอนเซอร์หลักของเรานะลูกนะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆเหนียวนุ่มไม่อืดลูกอยากจะให้ใครชี้เลยชี้
ใคร
ไป
ให้คนไหนให้คนไหน คนนี้เหรอ ให้แม่คนนี้เหรอ
มา
แม่เอาไปแม่แม่นะแม่คนเสื้อสี ลายประยุทธ์จันทร์โอชา ไอ้เหี้ยประยุทธ์ไม่ใช่ทหารที่ไงล่ะ
เอาฝั่งนู้นบ้างให้ใครฝั่งนู้นบ้าง
ให้ใครให้ใคร
ให้ใครชี้เลย
ให้ใคร คนไหนคนไหน คนนี้เหรอ
มาพี่นายมาพี่นายมา
อ๋อมานี่มา
เสื้อสีส้ม
มันคิดว่าน้องสาวกู
ยิวพี่หนก
มันบอกว่าหนก เห็นไหมผมจุกเหมือนกัน ให้ใครอีกลูก
ให้ใครอีก
ให้ใครอีกชี้ไปตรงไหนให้ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ชี้ให้ใคร
ชี้ไปไหนชี้ไปไหน
คนไหนคนไหน
อ๋อคนไหน
อ๋อให้แม่ใหญ่แม่ใหญ่มาแม่ใหญ่มา
อ๋อแม่ใหญ่ แม่เอาไปมา
มึงนี่รู้จักตอบแทนบุญคุณคนเหมือนกันนะ
แล้ววันนี้เอาใบกระท่อมมาไหมเนี่ย
ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวมาต้องโสไปหมดแล้ว
ที่บ้านก็ไม่เหลือแล้ว
ทำไม
ตะโสไปโค่นต้นไปปลูกที่บ้านแล้ว
อะไรนะลูก เอาตังกูอีกเหรอไม่เอา ไม่ได้เยอะแล้วนี่ลูก ไปเลี้ยงสองอัน
สองงานแจกใคร
พี่แป้งกูให้มึงอะ ไปกินบ้าน
ขอบคุณครับ
มึงให้คนดูสิ
ให้กูก็ได้
จะให้มึงทำไมล่ะ
แม่จ๋า มาแล้วก็ลูกมา
เอาตังค์เนี่ยมานี่ก่อนเลยรางวัล
โอเค นะครับ
ได้ 300เว้ยไม่ธรรมดาแล้ว
โอ้ยได้รางวัลเยอะเว้ย วันนี้นะครับผมไวๆนะครับเป็นสปอนเซอร์หลักของเรานะครับแล้วก็ปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับผมอยู่คู่กับสองเทพบุตรสุดที่รักมาเป็นระยะเวลา3 ปีเต็มๆนะครับผม ต้นแข็งแรงใบเขียวทนลูกดกนะครับผมเกษตรกรไทยนิยมใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับใครอยากจะซื้อไวๆนะครับกลับไปทานที่บ้านตอนกลางคืนนะครับก็เชิญที่บูธฝั่งซ้ายได้นะครับผม เราจะเล่นพรุ่งนี้กันอีกหนึ่งคืนด้วย
เราเล่น2 วัน
ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่มากเพราะพ่อผู้ใหญ่เนี่ยติดต่อเราไปที่แรกหาคืนเดียวนะพี่
อันนี้เก้าอี้เขาทำบุญกับวัดใช่ไหม
ตัวเท่าไหร่ครับ
50 บาทโอ้ราคาจริงๆแล้วปกติถ้าได้แถวปทุมคนจะเยอะมากแต่ว่าช่วงนี้เขากลับบ้านกันเนี่ย
50 เราไปเล่นที่เดิมบางตัวไหนนะที่คนเต็มเนี่ย
3 บาท 50มั้ง ตัว3 บาท 50ที่คนเยอะเลยแบบคนแน่นวัดนะ
ตัวร้อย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 
ตัวไหน ตัวร้อยแม่
ตัวร้อยคนเต็มเลย
ผมพูดผิดมึงจะไปไหนนักหนาวเนี่ย
ที่หลังนะไม่เอามันออกมาแล้วนะ
ทำไมวะ
เดี๋ยวไอ้แป้งเข้าไปเดี๋ยวก็มานั่งอมชีวิตอีกบอกเฮียหลานได้เยอะกว่าแล้วกูออกมาอะไรเงี้ย
ไอเนี่ย พูดแบบเป็นมุก มันไม่คิดหรอก แต่คนที่คิดก็คืออีนัตตี้
ยังไม่ออก
ไอเนี่ยมันไม่คิดหรอกแล้วออกที่หลังด้วยทีนี้เครียดหนักแล้ว
เหรอ
เครียดแล้วเครียดแล้ว
ไปยุทธออกไหม
มึงก็อยากรู้อยู่เรื่องเดียวเนี่ยอีเวน
เดี๋ยวดูลิเกกันแม่
สนุกสนานครับ
วันนี้เสนอในท้องเรื่องดอกฟ้ามหาราช สนุกสนานกัน
ครับผมส่งไปเรื่อยๆแม่
มา
วันนี้นักกีฬาเป็นสุริยาครับ เป็นทหารเอกของเจ้ากฤษดา
ผมชื่อขุนพลสุริยา มานั่งอยู่หน้า บ้านพัก มียศ ถา บรรดาศักดิ์อยู่เป็นหลักเหมาะเม็ง เราเป็นทหารของชาติ แต่ว่ายังขาดผู้ ม มานั่งสะท้อน นอนระทม ในอารมณ์ล้อเล่น ผมมีแต่เพื่อนแก้เหงา แต่ว่า ขาดสาว แก้เซ็ง
เฮ้ย
ไอ้เพื่อนรักนาย
ว่าไงเพื่อน
ไอ้เพื่อนรักแป้ง ถึงทุกวันนี้เนี่ยยศถาบรรดาศักดิ์ของเราจะเป็นถึงขุนพลก็ตาม
เออ ไอ้แป้ง
เฮ้ย
มึงจะรีบกินทำไม
จะแดกทำไมอ่ะ
ไอ้ที่หมูพ่อมึงสักยันต์แน่เลย
ก็เมื่อกี้กูพูดอยู่ว่าอย่าเพิ่งกิน
เหนียวเหนียวที่ผายเลยหนังเหนียว
ยี่บูลลี่พ่อกูเนี่ยกูทำให้พ่อกูขายของไม่ได้แล้วนะ
และไอ้เวรเมื่อกี้ตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวมันจะหมดปากแม่งกับลิเกเลิกพอดี
ไม่เหนียวขนาดนั้นไอ้เหี้ย
เคี้ยวหลังสิ เพื่อน
หมูยัดเยียด
นี่คนปทุมเขารู้กันหมดแล้วนะ
โอ้โหไม่รู้ยังไงเหี้ยโดนยัดเยียดทุกคน
มึงบอกว่าคนที่ไหนรู้
คนปทุม
โอ้ยที่หมายเมื่อวานไปเล่นสุพรรณสุพรรณก็โดน แล้วมึงท้าแล้วคนปทุม
สุพรรณโดนเนี่ยโดนแบบรู้เท่าไม่ถึงการ
อะไรนะ
โดนแบบรู้เท่าไม่ถึงการแต่คนปทุมเนี่ยรู้ทั้งรู้ก็โดน เข้าใจไหม
เขาต้องคือเขาคิดว่าแบบเงินที่ได้มาก็มาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไงเขาก็อยากช่วย
บอกพ่อพ่อแม่แม่
อืม
ทุกๆคนที่ดูในสถานที่นี้ก่อนเลย
อืม
คนที่คิดว่าเราเป็นครอบครัวเนี่ยจะมีแบบแน่ๆเลยคือ3 จังหวัดที่แบบเล่นแล้วรู้เลยว่าครอบครัวเราเป็นยังไงใครมีนิสัยใจคอเป็นยังไงคือปทุม
ปทุม
อยุธยา
ถูก
นนทบุรีใน3 จังหวัดเนี่ย
รู้อยู่แล้ว
เล่นได้แต่มุกแบบนี้มึงอย่าไปเล่นแต่แถบอ่างทองชัยนาทไม่เอานะพ่อกูเสีย
ไม่เสียหรอกโต๊ะเท่าไหร่นะ
50
150
เอา
50ข้างหน้า
50
150
ไอ้ที่ผ่านได้อีก100มาจากไหนอะ
ก็เขาเอาหนังไก่วางไว้กับโต๊ะ
เอาเขาวางไว้เลยเหรอ
ว่าพ่อกู
เฮ้ยทำไมกูไม่เคยเห็นวะ
เข้ามาหลังโรงวันนี้ ไอ้แป้งไม่ได้กินแล้ววันนี้หมดแล้ว
นะ ไม่ได้พลาดที่มึงมาช้าหรอก
ทำไม
ถ้าคนดูเอาเก้าอี้วางไว้แล้วไปหาอะไรกินก่อน แม่ทีหลังแกยกเก้าอี้ไปด้วยอย่าเอาเก้าอี้วางไว้แสดงอยู่อันตราย
ว่าไงเพื่อน
เพื่อละ
เออ
ถึงเราจะมียศถาบรรดาศักดิ์ที่ใหญ่แต่ก็ไม่ได้มีความสุขมากนักหรอก
กูเข้าใจ
กูขาดอะไรมึงรู้ไหมเพื่อน
มึงขาดอะไร
ขาดคู่ชีวิต
โอ้คนเรานะเว้ยถ้าหากว่าเรามีเงินมีงานเดี๋ยวคู่ชีวิตมันก็มาเอง
ใช่
คู่ชีวิตมันต้องเกิดขึ้นจากความรักแต่ณเวลานี้กูเกิดขึ้นจากความยัดเยียดขององค์จอมกษัตริย์กฤษดา
อืม
ยกองค์หญิงดารณีให้เป็นคู่หมั้นของกูกูจะทำยังไงดีล่ะเพื่อน
มึงทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะพระองค์ท่านทรงพระชื่นชอบมึงเขาเลยตัดสินใจยกให้มึงมีหน้าที่รับก็รับไปคนเราอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้สักวันก็ต้องเลิกกัน
อืม ถูกต้อง
หนูเอาหอยมาฝาก
นั่นไงมาแล้ว
อยากให้เธอได้กิน